ปะ สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเด้อพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ้า <coughs> สบายดี
ได้เลย
ไปทางลุม
ดี
ปะ หาสิมาหาเลาะหน่อไม้พี่น้อง มากันสองคน เพิ่นหาก็มาแต่แก่ละขัวพี่น้อง ส่วนมาหาหน่อไม้ต่อ บ่มีหมูมาเนาะ ให้กิกกี้ สวยข้าวสวยน้ำก็เลยบ่ได้ชวนมา <coughs> มันแห้งเนาะ ปีนเจ้าค่ะ เบิ่งแนงน้ำเด้อ หน่อไม้ก็แห้งพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่แนงนี่ ลองปอนมือเข้ามาดู เอาได้บ่ มีว่าทางเจ้า แหนงบ่ได้ใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาลงมา เราตามลำห้วยพี่น้องจ้า มีคนหาก่อนเลยพี่น้องเอ้ยเขาอยู่วังลม คนหาสนั่นพี่น้อง บ้านอื่นพี่น้อง โอ้สองตัวนี่ก็มานำ ไปลงวางลง หักเอาแนงหน่อไม้ไผ่ใหม่กับพี่น้องเลย ไม่สิไปได้กินเดี๋ยวเขาหักเอาแนงหน่อยๆกล่องสั่นเลยเด้ออันนี้มือกล่องมันมือใหม่เด้อพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนั้น อันนี้หน่อไม้อันยังก็
ในบงหมดไหม
หน่อไม้บงเนาะ หน่อไม้บงพี่น้อง แหนงหน่อยๆหน่อไม้อึดพี่น้อง คนหาสนั่น เฮาว่าเฮามาเศร้าแล้วยังบ่เศร้าสำเขาพี่น้อง เขาเจ้าเฮงมาเศร้ากว่า หาหน่อไม้บ่ได้ก็เห็นแต่อยู่ตลาดแล้วพี่น้อง เห็นแต่ไปหาอยู่ตลาดเลยเนาะ ฝนบ่ตกกินง่ายกุ้มๆ ไปเบิ่งกอใหม่มัน วางกล่องได้ ลงไปแล้วค่ะพี่น้อง หับกระตาเร็ว <laughs> กระตาก็เต็มแต่หมักเดือ มากินเหนียง
เดือยแล้วไปผักป่ะ
เอาหมักเดือมาฝากป่าซะ อุ้ยน้ำสางเขาป่ะนี่ ทั้งลุ่มนะซุ่มซุ่มพี่น้อง
มันธรรมดา
ป้าสิลงในได้คือสั้นแท้ โอ้ยอันนี้หวยพี่น้องเลย อันนี้หวยยังวะเพิ่นเอิ้นหวยยังวะ หวยปลาแดกกับบ่แม่นเนาะ หวยปลาแดกแม่นแล้ว
นี่คืออะไรวะ
เออ
ให้นางกินใหญ่กี่อยู่นะ
ฮะ
นางกินใหญ่
จักแล้วไฟสิไปฮู้
เอานางกิน
จักเขาเจ้าเอิ้นหวยยังละเขาก็เอิ้นหวยปลาแดกนำเขา มันก็สายเดียวกันน่ะแต่ว่า
แล้วเขาเอิ้นว่าปลาแดกวะ
ต้องใส่ปลาลายมั้งเขาไปเห็ดปลาแดกไปจัก <laughs> และบ้านเจ้าได้สายในนาเจ้าได้เป็นยังเกินหอยหอยซะ
นี่หัวลาย
หอยลายบ่
เป็นไงนี่หัว หมดแล้ว
เตยพี่น้ามาขึ้นทางนี้
แล้วสิ หกไปมันหก
มันหกบ่ โอ้ยพลานมาขีน เลาะหวยเลาะห้องท่านนี่แหละพี่น้องเอ้ยทำไมก็บ่ได้ พูดโพ
ได้ดินมาปลูกมันเนาะ
ปลูกมันคือสิงามเนาะ เขาจะปลูกกันยังว่าแต่ก่อน น่าสิบ่แม่นปลูกมัน พี่น้องค่ะ ได้แต่หมักเดือ แหนงหน้าใหม่หน่อย โอ้ยพี่น้อง คันหัวซักกระแทลงไปเนี่ยคือสิ ไว้ว่าวเลย บุปานนี้ยังบ่ได้แล้วเลยพี่น้อง ห้อยเขาเจ้าเสาะ ปีนลงมาได้แนงเดียว อุ้ย เกือบตีลังกาคือว่า
ป่ะบริกิน
เสาะเป็นกิโล
หางโตงเนาะเนี่ย
เขาบอกปีนมาเบิ่งทางนี้ ไปทางใดพักขึ้นนะ ก้อนน้ำใหม่กำลังจะขึ้นใหม่เนาะเต็มเนี่ย
จะขุดเอายังวะ
ไม่ หากเราอยู่ไม่อยู่เลย สิได้ในใดเสียงคนสนั่นอยู่หาหน่อไม้ เสียงคนสนั่นอยู่กอจนสิปีนแล้วเขาจะสอน ไปมาลุย
มาได้หนีนะ นี่จะมาทางไหนสัก
โอ้เขาก็ลงมาในนี่แหละ ในนาคนเดียว
ลงมือ
ลงมาในสวนคนเนาะ
คุดกับคุดอันนี้อโลมึงเนี่ยนะ
เห็นแต่เขาเจ้ามาหาบอกว่าได้ คนก็ต้องกระตาโอ้ยเขาหาอยู่ในใจวะ
เขาไปหาไม่ใช่
เนี่ยบนลงอยู่ในใจ ตรงนี้ได้ปะ ตอนนี้ก็ ปีนหัวลงมา บ่ได้จ้ะ
นั่นแหละ เมียคอยดูเลย
ก็จะพังหัวจ้ะ
คือตะฟังหวย
ตายแล้ว ได้ได้พี่น้องนะ รู้สึกหอนแห้ง มันจะย่อสนุกยังกับเราได้ คนบริคุดไปทอที่ได้พี่น้อง เห็นหน่อไม้ได้จังคุด แต่พอเขามาหาเขาได้เนาะ ก็มันเขียวต่างจากคนหาหลาย มาดูก่อน ใส่ดู ใส่ดูบ้านนึง เฮ็ดอยู่เอา อุ้ยตอบแซงพี่น้อง ทำไมอันบางใหญ่นะ อุ๊บ อันบางใหญ่เลยพี่น้องเลย หน่อแรกพี่น้องหาเลาะจนเมื่อย เพื่อสิได้
กันโวยมีอยู่นี่ไม่เอาอยู่นี่
<laughs> บ่เป็นของง่ายคือบ่เห็นว่า หรือว่าเขาจะจงไว้เฮาบ่พี่น้อง เขาบอกไกลๆดู อันบางใหญ่เติบเด้อต่างแต่มันเป็นตะปูตัวนี้ อุ้ย อึบอึบอึบ ได้แล้ว
โอ้ปลุงทำไม
อุ้ยหน่อไม้พี่น้อง ไปหาอยู่ห้วยบ่พอพี่น้องมาเอาอยู่เฮือนต่อเนาะ เอาบ่ซับเฮาสิหักเอาเนาะ พี่น้อง
หนอใหญ่ปะลุง
ขี่มาครั้งนี้แล้วกัน
ปะลุงมาเจอลำนี่ใหญ่ใหญ่ปะลุง
ใหญ่ขนาดเลยตัวนี้
ป้าตุ๊
นี่
ปะลุง
อันบักใหญ่เลย
ใหญ่ปะลุง
เห็นแวบๆเมื่อวานเนี่ยนี่
คุณเราเห็นแบบนี้เมื่อวานนี้ ไอ้ตัวนี้นะปะลุงพูน
ไปออกบัน
ตอนนี้ปะลุงหมุนเอาหน่อไม้นะปะลุงเนาะความสูงนะปะลุง
ไปหาอยู่ห้วยบ่พ่อมาสู่อยู่เฮือนต่อจ้ะ ไป
หัวตามตึง
หัวตามตึงหัวจนสิแตกเลย
ปะลุงหน่อไม้
สบายดีปะลุง สบายดีพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยามแล้งมันก็ได้ซ้ำนี่แล้ว
คนหาอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เห็นบ่คนน่ะ
ซออีก เห็นสองหมู่สามหมู่
โอ้ย
บรรณโบ กับอันน้องละผุก
ทางหน้างาม หน่อไม้
นี่มาทางนั้น
ของหน่อไม้มาเกี่ยมาลาย
เออเคี้ยวได้ฮันแน่เบิ่ง
เขาเห็นทางนี้
ใส่น้อยใส่น้อยทู
เขาเห็นทางนี้ทางใหญ่ได้ไหม
ใส่น้อยทูทูแล้วแล้ว
นี่มันต่ออยู่ไหมู
ท
อ๋อ มันกระตอดนี่แหละ
แม่แก้มบุมกวดพี่น้อง กวดขี้เหงื่อ
แม่มีให้เด้อ
แม่จื่นกำลังปอกเนาะตอนนี้เนาะ ทำไม <laughs> เอาอยู่เฮือนโตพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันจะเห็ดกว่าเฮ้ย
<laughs>
ดื้อแน่บ่ดื้อ โอ้ย
เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องจ้าสบายด
สบายีดีพี่น้อง
บายบายเสียหน่อยบายบาย